โอเคได้ห้องแล้ว วันนี้ เราจะเลือกตัวละคร ที่มี mage เป็น mage ละกันเป็นตัวละคร mage เป็นการเปิดคลิปได้น่าจะโอเคที่สุด ILUMIA ไปเลยสิจ๊ะ ILUMIA ไปเลย ต้อง ILUMIA เท่านั้นนะตัวเนี้ย ความปังมาก โมเดลคือยั่วยั่วบดบด โอเคเข้ามาในเกมแล้วนะเต้นเต้นไปก่อนยั่วยั่ว ไปโอเค ต้องรีบไปเคลียร์ minion นะ เฮ้ยตอนนี้นะเลนกลางคือเจอวีล่านะ คือวีล่าคือตัวละครที่เจอบ่อยมากเลยในช่วงนี้ซีซั่นนี้ ไปเคลียร์ minion ไปเคลียร์ minion ไป วีล่าน่าจะแบบแอบอยู่ เฮ้ยเจอแอทิดแอทิด แอทิก เฮ้ยฉันจำชื่อนางไม่ได้โอเคแอทิด โอเคโอเค เจไปไหนเจไปไหนอ้าววีล่าวีล่าวีล่าหัวใจหัวใจมาอ้าวอ้าวอ้าวสามตัวเลยอ้าว โอเค ได้วีล่า บาดเลือดแค้นวีล่าแล้วนั้นหนึ่ง ฟอร์เรนฟอร์เรนแก้แค้นให้ละ อะยังไงต่อฟอร์เรนฟอร์เรนจะได้ไหม ยังไงยังไงฟอร์เรนเอ้ยฟอร์เรนฟอร์เรนลำสวยมาก ให้ฟอร์เรนไปแก้แค้นนะ อย่างนั้นแหละ ดีมาก เฮ้ยยังไงเลนล่างมีประเด็นมีปลาเค็มยังไง อาทิตย์ยังไงอาทิตย์โดนไปเจ็บแล้วเนี่ยเจ็บแล้วเนี่ยเอ้ยฆ่าได้นะฆ่าได้นะ ฆ่าได้นะนี่ แต่ ulti ฉันยังไม่มานะ ถ้า ulti มาน่าจะเอาไฮยาเตะลงได้ วีล่ายังไงวีล่า วีล่ายังไงยังไงวีล่า ฉันแค้นนะฉันแค้นนะ แค้นส่วนตัว ได้ดีมากดีมากเพื่อน แฮเตะเนี่ยได้นะเพื่อนลิงเอ้ยมวยมวยมวยอ้าวมวยมวยช่วยด้วยช่วยด้วยมวย ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่มีใครช่วยฉันเลย โอเคอาทิตย์อาทิตย์โอเค อิฟก่อนโอเคอิฟไม่ได้ ตุยแล้วจ้า ตุยก็เกิดได้จ้า ยังไงดูซิฉันโล่สวยนะจ๊ะ โล่ฉันเกือบจะตันแล้วเดี๋ยวหาเอา ILUMIA ไปนั่งเล่นปั้นดีกว่า อาทิตย์ยังไง หาตีมินเนี่ยนฝั่งนี้นะจ๊ะ อาทิตย์นางคือแบบ ชอบสู้มากอยากสู้เวอร์ ยังไง อาทิตย์อยู่ในพุ่มเหรอโอเค แอบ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 เป็นนางแอบนางป่าเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอเคโอเคโอเคเลยทีม ยังไงยังไง จะมีไฟไหมแอบก่อนนะเราต้องทำจังหวะนะเนี่ย วีล่ามา บาดเลือดแค้นโอเค เพื่อนเปิดมังกร จะไหวไหมเนี่ยเปิดมังกรละ ไม่ไหวก็ต้องไหว มังกรตีละครึ่งหลอดละ ยังไงแฮเตะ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 วีล่าฉันจะเอาวีล่าเฮ้ยวีล่าวีล่าวีล่ายิบก่อนโอเค วีล่าคือแบบกันซีนฉันไม่หยุดนะ ฉันจะบาดเลือดแค้นมากที่สุด เอานางเอานางเลยเอานาง วีล่ารอดไปอีกแล้วโอ้ยเพื่อน ฉันบาดเลือดแค้นนางโอเค จำเอาไว้นะวีล่าฉันจะบาดเลือดแค้นเธอ โอเคเริ่ม ยังไงมินเนี่ยน รถถังทำเป็นสะเอะอ้าวอีวีล่าอีวีล่าอ้าว วีล่ามันบาดเลือดแค้นฉัน วีล่า ทำตัวแรงนะเดี๋ยวนี้ยังไงเวเลสตายไปซะ โอเค ฉันลาดได้นะ ความเก๋ความเก๋เก๋กู๊ดมากเก๋กู๊ดมากเวอร์ ยังไงต่อมาต่อ เรียวมาเรียวมาอยู่ทางซ้ายใช่ปะวะชื่อมันปะวะโอเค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  จำไม่ได้จำไม่ได้ บอกเพื่อนก็เพราะว่าอยู่ทางซ้าย วีล่ามันอยู่ทางซ้ายมันแอบภูมินั่นไงโดนไปเลยโดนไปเลยกันซีน กันซีนขั้นสุดยังไง มันยังอยู่ซ้ายอยู่เลยมันยังอยู่ซ้ายอยู่เลยเพื่อนระวังด้วย อือฮึต่อ skill ไปต่อ skill ไป เฮ้ยไม่เราอยู่กันสองคนไม่แล้วฉันแข่งอะไรเนี่ยเอ้า skill วีล่าคือแบบ skill 2มัน stun นานเกินไปปะ ฮะ โอเคมาต่อกันลงล่างลงล่างด่วนๆ เหมือนประเด็นมีคนเลือดน้อยไง ยังไงเอ่ย เฮ้ย อะไรอะยืนแหละ เป็นนางยืนเลย ตีมังกรตีมังกรก่อนก็ได้อะ เห็นเพื่อนตีเห็นเพื่อนตี เห็นเพื่อนตีเราก็ต้องตีนะมังกรอ่ะเดี๋ยวเพื่อนบ่นว่าแบบทำไมไม่ตีอะไรอย่างงี้มีจังหวะก็ตีไปเลย ตีดีทุบๆไป ยังไงยังไงเวเลสมันอะไรน่ะเวเลสมันยืนนิ่งแล้วนะเอ้ยเอาดิค่ะโอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ วีล่าในพุ่มจริงด้วยนั่นไงฉันอุตส่าห์กด skill แบบเล่นๆนะ โดนจริงๆด้วย โอเคไปๆไหลๆเรื่อยๆ โอ้ ulti เลยเหรอ ulti เคมิเนียนเลยเหรอ ulti หล่อนไม่ได้มาเร็วอะไรขนาดนั้นนะจ๊ะ อ้าวอ้าวอ้าวสามตัวซ้ายอ้าวระวังนะ ไบก็คือโหดมากเลยไบทีมเราอะ เออยังไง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 อุ้ยเจ็บนะ โดนจิ้มทีก็คือเจ็บอะ เฮ้ยใบเข้าอะใบเข้าใบเข้า กด skill ขู่มันกด skill ขู่มัน เอาจะตายแล้วเนี่ย Dark ก็คือตีแรงอยู่นะโอเคกลับก่อนละกันนะ เฮ้ยในพุ่มพุ่มพุ่มระวัง อ้าวแรดผลักไปทำไม เฮ้ยโดนนะสองคนสองคนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ยังไงยังไงต่อ เพื่อนยังไงต่อ โอ้ย เอ้าโอ้ Oh my god Oh my god Oh my god เสียงหายเลยเอ้า Oh my god Oh my god ได้อยู่ได้อยู่เสียงหายเลยเอ้าเอ้าได้อยู่ได้อยู่ Oh my god สวยมาก beautiful เฟอร์เฟอร์เฟอร์มาก เวอร์เวอร์เฟอร์เฟอร์ เมื่อกี้คือดีใจจนเสียงหายเลยอะเอางง ทุบ ตีเลยเพื่อนตีตีสิ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ทำเกมนะต้องรีบทำเกมนะ ตีป้อม ตีตีทุบทุบทุบไปตีตีไปตีตี อู้ damage อะไรอะทำไมมันแรงขนาดนั้นนะ โอเคเพื่อนบอกถอยนะถอยก่อนเนาะ โอเคเลนกลางยังไงต่อยังไงมันยังไงจะมีประเด็นใช่ไหม เฮ้ยโน่นโน่นเวลาเวลาเวลาเราจองหงจองหงจองหองนางนะโอเคโดนโดนโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยเวเลสเกินไปมั้งเกินไปไหมเวเลส สองตัวนี้สองตัวนี้มันจะเอาฉันโอเคโอเคได้อยู่ ปล่อยให้ไบร์ทได้แบบเฉิดฉายนะ เพราะว่าไบร์ทคือเป็นตัว damage ที่ดีที่สุดละ ไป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  ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทีมเราคือโหดนะเนี่ยโอเคกดไลค์ให้เพื่อน เต้นก่อนละกันหนึ่งสองไป เลิศเลิศเต้นเต้น เวฟสตาร์ อ้าวอ้าว ทำไมเวเลสถึงกันซีนฉันละอุตส่าห์จะเป็นเวฟสตาร์ ILUMIA นะ อุตส่าห์จะเดบิวต์ ชอบมาทำแบบนี้ โอเค มา เล่น เอ้ย ต้นรถถังฉัน โอเค ฉันไปแล้ว โอเค โอเค อ้าว เอา ฉันนอน ฉันนอน skill วีล่ามันเอาฉันแล้ว วีล่า วีล่านางคือแบบเกินไปแล้วนะ เออ เอาคืนฉัน เอาคืนแทนฉันหน่อย โอเค โห แลกได้ แลกได้ ไบค์คือโหดมาก ขอบคุณนะไบค์ เฮ้ย จบจ้า อ๋อ จบได้ไหมเนี่ย เป็นกำลังใจให้เพื่อนนะ คือเราคือสาย mage control จริงๆ control teamfight นะ คือดูดิ คือ assist ไปตั้ง 18 ความสวยนะ ยังไงจบได้ไหม จบเหอะ จบเหอะ โอเค ความสวยนะจ๊ะ ต้อง GGWP นะทุกคน เย้ bye bye